สวัสดีค่ะ อยู่กับอ้อยในช่องสาวอ้อยบ้านนอก ชาแนล พร้อมกับเรื่องราวสาระและวิถีบ้านๆกันอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้อ้อยจะพาท่านผู้ชมมาสังเกตและรู้จักดินกันค่ะ ว่าดินแบบไหนที่จะเหมาะแก่การเพาะปลูกพืช และดินแบบไหนที่ไม่เหมาะแก่การปลูกนะคะ เพราะอ้อยเชื่อว่าในการที่เราทำเกษตรต่างๆเนี่ยปัจจัยหลักๆที่สำคัญนะคะ ก็คือน้ำสภาพอากาศแล้วก็ดินนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปทำความรู้จักดินแต่ละประเภทกันดีกว่าค่ะ คำว่าดินเนี่ยนะคะ ในทางการเกษตรก็จะหมายถึงวัตถุซึ่งเกิดจากการผุพังของหินและแร่ธาตุต่างๆ ผสมเข้ากับพวกซากพืชซากสัตว์ที่ย่อยแล้วจนทำให้เกิดเป็นดินขึ้นมานะคะ ซึ่งสามารถทำให้พืชและต้นไม้ต่างๆเนี่ยเจริญงอกงามได้นั่นเองค่ะซึ่งหลักๆแล้วดินเนี่ยนะคะก็จะแบ่งเป็น3ประเภทด้วยกันก็คือดินทราย ดินเหนียว และก็ดินร่วนจ้า ดินทรายนี่นะคะก็จะเป็นดินที่ไม่อุ้มน้ำระบายน้ำและอากาศได้ดีค่ะ แต่ว่าธาตุอาหารในดินก็จะน้อยนะคะ การที่เราจะปลูกพืชในดินทรายเนี่ยอาจจะทำให้พืชขาดน้ำหรือว่าธาตุอาหารได้เลย แต่ว่าถ้าพื้นที่ไหนที่มีดินร่วนผสมอยู่ด้วยเนี่ยเราก็สามารถปลูกพืชที่ทนแรงได้นะคะ เช่นพวกมันสำปะหลังอ้อยต่างๆพวกนี้ ซึ่งแถวละแวกบ้านของอ้อยเนี่ยนะคะ ปลูกมันสำปะหลังกันเยอะมากเลย เพราะว่าพื้นที่แถวนี้ส่วนใหญ่เป็นดินทรายค่ะ ดินประเภทที่2นะคะ ดินเหนียวค่ะ ลักษณะของดินเหนียวนั้นก็จะมีเนื้อดินที่ละเอียดนะคะ ในดินเหนียวจะมีธาตุอาหารค่อนข้างมากเลย เพราะว่าอุ้มน้ำแล้วจับยึดธาตุอาหารต่างๆได้ดีมากๆ แต่ถึงแม้ว่าจะมีธาตุอาหารมากก็จริงนะคะ พืชเนี่ยจะสามารถดูดธาตุอาหารจากดินเหนียวไปใช้ได้น้อยมากค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกตอนต้นเลยค่ะว่าดินเหนียวมีเนื้อดินที่ละเอียดแล้วก็แน่นทำให้การระบายน้ำและอากาศเนี่ยไม่ดี เพราะฉะนั้นพืชที่จะเหมาะที่จะปลูกบริเวณดินเหนียวได้เนี่ยนะคะ ก็ควรจะเป็นพืชที่ต้องการน้ำหรือว่าอยู่ในน้ำต้องการน้ำมากๆ อย่างเช่นข้าว หรือว่าพืชน้ำต่างๆ นั่นเองค่ะ ส่วนดินร่วนนะคะ ลักษณะของดินร่วนจะเป็นเนื้อดินที่ผสมค่อนข้างละเอียดแล้วก็ร่วนซุย มีความยืดหยุ่นและระบายน้ำได้ดีปานกลางทำให้น้ำไม่ไหลผ่านได้เร็วเกินนะคะ ก็เลยทำให้สามารถกักเก็บความชื้นของธาตุอาหารได้ดีค่ะ ซึ่งก็แน่นอนเลยว่าถ้าเปรียบเทียบนะคะ ดินร่วนจะมีแร่ธาตุอาหารต่างๆ มากกว่าดินทรายค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะเหมาะกับการปลูกพืชทั่วไปได้หลากหลายชนิดเลยค่ะ ถ้าพื้นที่ใครนะคะที่มีลักษณะเป็นดินร่วนเนี่ยถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะ แต่นอกจากเราจะรู้จักประเภทของดินและพืชที่เหมาะสมกับดินแต่ละประเภทแล้วนะคะ ในการเพาะปลูกเนี่ยเราต้องอาศัยปัจจัยร่วมอีกหลายอย่างเลยค่ะ ที่จะทำให้พืชของเราเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของน้ำเราต้องรู้ว่าพืชที่เราปลูกเนี่ยชอบน้ำมากหรือว่าน้ำน้อย ยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างเช่น ในแปลงของอ้อยตรงส่วนที่ปลูกไผ่นี่นะคะ ข้อดีของไผ่คือทนแล้ง และถึงแม้ว่าถ้าปีไหนเกิดมีน้ำท่วมขึ้นมา ไผ่ก็ไม่ตายนะคะ คือความพิเศษของเขาจะเป็นพืชที่ทนได้ทั้งแล้งแล้วก็ทั้งน้ำเลย หรือแม้แต่พืชชนิดอย่างอื่น เช่น กล้วยทุเรียนพวกนี้นะคะ อย่างกล้วยเนี่ยก็เป็นพืชอีกชนิดที่ทนแล้งแล้วก็โตไว อ้อยก็เลยปลูกกล้วยแซมไปในสวนนี้นะคะ เพื่อให้กล้วยเนี่ยเป็นพืชพี่เลี้ยง แล้วก็เราจะเก็บผลผลิตจากกล้วยเนี่ยได้ก่อนผลไม้อย่างอื่นแน่นอน แต่ในส่วนของทุเรียนนะคะ ทุเรียนเนี่ยเขาเป็นพืชที่ต้องการน้ำค่ะ แต่ก็สภาพของดินบริเวณทุเรียนนะคะ ต้องมีความชื้นที่พอเหมาะพอควร ห้ามแฉะหรือว่าท่วมขังเลยนะคะ เพราะว่าจะเป็นสาเหตุให้รากเนี่ยมีปัญหาแล้วก็เกิดโรคต่างๆตามมาได้ อันนี้คืออ้อยยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของน้ำแล้วก็พืชที่ปลูก ส่วนอีกปัจจัยในเรื่องที่สำคัญก็คืออากาศ เราก็ต้องรู้อีกเช่นกันค่ะว่าพืชแต่ละชนิดที่เราปลูกเนี่ยชอบอากาศแบบไหนหรือว่าทนแล้งมากได้แค่ไหน ยกตัวอย่างเช่น ผลไม้เมืองหนาวนะคะ พวกสตรอเบอรี่หรือผักกะหล่ำต่างๆ เขาจะเจริญเติบโตได้ดีทางภาคเหนือ เพราะว่ามีอากาศค่อนข้างเย็น พืชพวกนี้ชอบอากาศเย็นนะคะ เอาละค่ะทีนี้เรากลับมาโฟกัสที่เรื่องดินกันต่อค่ะ ในการที่เราจะเพาะปลูกเนี่ยนะคะ นอกจากเราจะรู้จักดินแต่ละประเภทแล้ว อีกสิ่งสำคัญที่เราจะต้องรู้นะคะ ก็คือสภาพของดินที่เราจะเพาะปลูกเนี่ยว่าเหมาะสมหรือไม่นะคะ อันนี้ถือว่าสำคัญมากๆ ซึ่งสภาพของดินในที่นี้ก็คือหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ของดินนั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าหากอ้อยจะขอพูดตามหลักวิชาการซะหน่อยนะคะ ความหมายของดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ก็คือ ดินที่มีความสามารถปลดปล่อยธาตุอาหารออกมาให้พืชได้กินได้ครบทุกธาตุในปริมาณที่เหมาะสมนั่นเองค่ะ อันนี้ภาษาค่อนข้างวิชาการ แต่จะพูดง่ายๆตามภาษาชาวบ้านเรานะคะ ก็คือดินที่มันปลูกอะไรก็งาม ปลูกอะไรก็ง่าย บางทีนะคะไม่ต้องใส่ปุ๋ยดูแลอะไรมากมายเลย พืชผลเหล่านั้นก็งามเติบโตดีค่ะแต่ในทางตรงกันข้ามนะคะ ถ้าดินตรงไหนที่ไม่มีความอุดมสมบูรณ์ หรือว่ามีแร่ธาตุน้อยนะคะ ยกตัวอย่างพื้นที่บริเวณที่อ้อยปลูกเนี่ยนะคะ พื้นที่บริเวณโซนเนี้ยเป็นดินทรายแบบนี้ค่ะ จะมีธาตุอาหารน้อย ความอุดมสมบูรณ์ค่อนข้างน้อย ปลูกอะไรเนี่ยก็ค่อนข้างยาก บางทีเราปลูกต้นไม้พืชผลเนี่ยใส่ปุ๋ยบำรุงจนเหนื่อย ดูแลรดน้ำจนเหนื่อย ก็ยังไม่ค่อยจะงามเลยค่ะ ทีนี้วิธีที่เราจะเช็คความอุดมสมบูรณ์ของดินเนี่ยนะคะ ถ้าจะให้รู้แน่ชัดแบบชัวร์ๆเลยก็คือการเก็บดินไปส่งตรวจค่ะ แต่ถ้าเราไม่สะดวกเราก็สามารถสังเกตแล้วก็ตรวจเช็คแบบคร่าวๆด้วยตัวเองได้นะคะ อย่างเช่น ดูที่สีของดินแล้วก็ความร่วนซุยในดินก็ได้นะคะ ดินที่ดีเนี่ยจะมีความร่วนซุยพอดี แล้วก็สังเกตง่ายๆอีกอย่างก็คือ ดินที่ดีมักจะมีพวกสัตว์เล็กๆน้อยๆอาศัยอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกไส้เดือนเขียด ตะเข็บตะขาบกิ้งกือพวกนี้เป็นต้นนะคะ สัตว์พวกนี้มีหน้าที่เป็นกลไกสำคัญในการช่วยให้ดินอุดมสมบูรณ์ได้ดีเลยค่ะ นอกจากสังเกตด้วยตาเปล่าแล้วนะคะ อ้อยว่าอุปกรณ์อีกหนึ่งอย่างที่สำคัญที่เราควรมีนะคะ ก็คือเครื่องมือวัดค่าความเป็นกรดเป็นด่างในดินค่ะ หรือว่าเครื่องมือวัดค่า pH นั่นเอง เพื่อที่เราจะได้รู้เบื้องต้นนะคะ ว่าดินของเราเนี่ยมีสภาพอย่างไร และเราจะได้ปรับสภาพดินได้ถูกนะคะ ให้เหมาะกับการเพาะปลูกพืชชนิดต่างๆ ที่เราเลือกที่เราปลูก พูดง่ายๆว่าเราจะได้สามารถปรับสภาพดินให้เหมาะแก่การเพาะปลูกนั่นเองค่ะซึ่งการวัดค่ากรดด่างในดินเนี่ยก็คือการวัดค่า pH นั่นเองนะคะ ซึ่งจะมีค่าอยู่ที่ 1 ถึง 14 แล้วก็ค่ากลางเนี่ยเขาจะอยู่ที่ 7 นะคะ อย่างสมมุติเวลาเปิดเครื่อง เนี่ยค่ะ พอเราเปิดเครื่องมานะคะ มันก็จะขึ้นค่ากลางนะคะ ซึ่งเป็นค่าอยู่ที่ 7 พอเราเอาไปวัดเนี่ยนะคะ ถ้าเกิด pH ต่ำกว่า 7 ก็ถือว่าเป็นกรด ถ้า pH มากกว่า 7 คือเป็นด่างนะคะ แต่สำหรับการเพาะปลูกพืชนะคะ ค่าที่เหมาะสมที่สุดก็คือควรจะมีกรดเล็กน้อย คือค่าที่เหมาะสมสำหรับการเพาะปลูกควรจะอยู่ที่ระหว่าง 5.5 ถึง 6.5 เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวอ้อยจะยกตัวอย่าง จะนำเครื่องวัดค่าตัวนี้นะคะ เอาไปวัดในพื้นที่ที่อ้อยเพาะปลูกอยู่นะคะ เดี๋ยวมาดูกันซิว่าพื้นที่ของอ้อยเนี่ยจะเหมาะแก่การเพาะปลูกหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ตามมาในสวนเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูตรงด้านริมของสวนฝั่งนี้ก่อนนะคะ ตรงนี้พื้นที่ที่อ้อยปลูกมะพร้าวน้ำหอม ค่อนข้างเจริญเติบโตได้ดีทีเดียว เดี๋ยวมาดูค่า pH ของดินกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย เปิดเครื่องก่อนนะคะ โอ้โห ไม่น่าเชื่อค่ะ ค่า pH ตรงบริเวณนี้นะคะ 7.0 พอดีเป๊ะเลยค่ะ นี่ค่ะ ซูมให้เห็นแบบชัดๆนะคะ 7.0 จริงๆแล้วนะคะสำหรับการปลูกพืชเนี่ยถือว่าค่อนข้างด่างนะคะ แต่สำหรับมะพร้าวเนี่ยถือว่าเขาก็เจริญเติบโตได้ดีค่อนข้างดีเลยล่ะค่ะ ทีนี้วิธีการแก้ไขอ้อยก็จะใช้พวกน้ำหมักให้บ่อยขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตรงอื่นกันต่อค่ะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูตรงนี้บ้างค่ะ ตรงนี้บริเวณที่อ้อยปลูกขนุนนะคะ ค่อนข้างงามเลยทีเดียว เดี๋ยวมาดูตรงโคนต้นขนุนกันค่ะ 6.5 ค่ะทุกคน เป็นสภาพที่เหมาะสมนะคะสำหรับการเพาะปลูกถือว่าดินตรงนี้โอเคพอสมควรเลยค่ะ เดี๋ยวอ้อยจะพาไปดูอีกจุดหนึ่งค่ะ ตรงโคนต้นทุเรียน นี่ค่ะสภาพต้นทุเรียน ตอนนี้ช่วงบ่ายนะคะ ใบจะตกลงนิดนึง เดี๋ยวเรามาดูค่า pH ที่โคนต้นทุเรียนกันค่ะ วันนี้ไม่ได้รดน้ำนะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชมสภาพค่า pH บริเวณโคนต้นทุเรียน จะสังเกตเห็นว่าค่า pH ของดินบริเวณที่อ้อยเพาะปลูกนี่นะคะ อยู่ที่ 6.5 ค่ะ ซึ่งถือว่าเหมาะสมสำหรับการเพาะปลูกเลยนะคะสำหรับค่า pH ของอ้อยถือว่าไม่มีปัญหาค่ะ โอเค อันนี้ถือว่าทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ มีนิดนึงค่ะ อ้อยขอเพิ่มเติมนะคะสำหรับการใช้เครื่องวัดค่า pH นี่นะคะ อย่างเวลาเราเอาไปใช้วัด สมมติว่าวัดดินตรงจุดนี้ แล้วพอเราจะเปลี่ยนจุดนะคะ ก่อนที่เราจะวัดค่าอื่นเนี่ย เราเอาไอ้ตัวเนี่ยนะคะ ตัวที่เราจุ่มเนี่ย เอามาล้างน้ำล้างน้ำเปล่านี่นะคะ ล้างทำความสะอาด แล้วก็เอาผ้าเช็ดให้มันแห้งนิดนึง ทำความสะอาดล้างแค่เบาๆนะคะ แล้วเราค่อยเอาไปวัดค่าตรงอื่น เหตุผลที่ให้ล้างก่อนนะคะ เพื่อที่ว่าค่าต่างๆที่เราวัดเนี่ยมันจะได้ไม่คลาดเคลื่อนนะคะ อย่างสมมุติเราวัดดินตรงจุดนี้ มันอาจจะมีดินติดอยู่นะคะ เหมือนค่าเดิมยังติดอยู่ พอเราเอาไปวัดอีกที่นึงหรืออีกจุดนึงเนี่ยอาจจะทำให้คลาดเคลื่อนได้ เพราะฉะนั้นการทำความสะอาดก่อนเนี่ยมันจะทำให้ค่อนข้างแม่นยำค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับดินล้วนๆเลยค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นหัวใจหลักเลยสำหรับการทำเกษตรและการเพาะปลูกต่างๆนะคะ หวังว่าท่านผู้ชมอาจจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อ้อยในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดว่าอ้อยจะมีคลิปอะไรใหม่ๆ มานำเสนออีกต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากเรื่องราวดีๆไว้แค่นี้ค่ะ ขอบพระคุณทุกการรับชมนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ